สวัสดีค่ะ ครูแหวนนะคะ วันนี้มีคำศัพท์คำเดียวนะคะ ที่ออกเสียงยากหน่อยนะคะ คือกรรไกร scissors scissors คำนี้คือยากเพราะว่าตัว C ไม่มีเสียงนะคะ จะไม่พูดว่า skizzers จะออกเสียงว่า scissors scissors แล้วก็ตัว S ตรงท้ายคำก็สำคัญนะคะ scissors scissor คือไม่ไม่ค่อยใช้นะคะ scissors ต้องมีตัว S ตรงท้ายคำนะคะ ก็คล้ายๆกับ jeans แล้วก็ glasses นะคะเป็นเป็นคู่ แต่ที่จริงเป็นอันเดียวกันใช่ไหมคะ ก็ที่จริงว่าพูด a pair of scissors ก็ได้ a pair of scissors แต่พูดแค่ scissors ก็พอแล้วนะคะ scissors ไม่ใช่ skizzers scissors ค่ะ แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ See you again.